อันนี้เฮ็ดหยังนี่สิอัดติ
สิอาร์ตสิอาร์ตเทปตั้งอีนั่นไล่อย่าไปส้นเพิ่นเพราะว่าเอิ้นคนเขามาขายบัตรเอิ้นคนเขามาขายบัตรซอยกันมาซื้อบัตรแจกมา
แม่นครับ โอ้แจกหลายตัวคนคนแจกหลายหลายรอบนี่
ซื้อบัตรด้วยอย่างนี้ไง อืม
ผู้ละหกสิบใบผู้ละยี่สิบสามสิบ
แฟนเพลง
แจกครับ
เอฟ ซี เสียงอีสานเนาะ
แม่นหลาย
แฟนตัวยง อย่างเหนียวแน่น
แฟนตัวยงก็ตายแล้วยังแต่แฟนตัวหา
ฟ้อนใต้
วันที่นี่นั่งหานี่ก็เลยบอกว่าลูกว่าอยากเป็นแฟนตัวยงค่ะ <laughs> ลูกเป็นแฟนนั่งหา
แม่น
ขอเป็นยายหายายหาฟาสถาน
หาฝาท่าน
ฮู้จักกันดีแม่นบ่นี่กับพ่อพินฮู้จักบ่ลูก
ไปไปฟ้อนใส่หลายเทื่ออยู่มั้ง
รู้จักตัว เราพอเราไปเรียนพิณไห้ถ้าไปล่ำก่อน อืม ไปล่ำไปล่ำครับครับ
ได้ได้ร่วมงานกัน เออ
ได้โซกันพุ่นล่ะ
ได้โซกัน
โซกันว่าสิมาผมได้มาอีหลีนี่
เออ
อืม
เนี่ย
โอ้
อืมก็เลยได้ถามข่าวอยู่เอา
หลังจากที่เป็นแฟนคลับอยู่ตั้งแต่น้อยจนว่า
อืม
จนว่าได้เป็นย่ายยังได้มาเนาะ
อืม
จังได้มาพอแล้วว่าโอ้ยคันมันโตไปสมัยตะกี้สิคักคือกันแล้วว่า
เออ
พอดีเฮาสิอัดคลิป
ครับ
เพราะว่า อ่า ว่าสิไลฟ์สด เชิญชวน แฟนเพลงเฮานี่ล่ะ
อ่า
ให้มาซื้อบัตรซื้อตั๋วเบิ่งมื้อนี้มื้อนี้เฮาสิ stream แล้วแม่นบ่
แม่นทุ่มหนึ่งนี่แม่
ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ
สิทุ่มหนึ่งนี่ล่ะ
อันนี้เป็นคอนเสิร์ตหยังเฮานี่คะ
คอนเสิร์ตเสียงอีสานสตรีมมิ่งเสียงอีสานนิว
สิบเดือนสิบนั่นใช่ไหม
ฮะ
สิเฮาเลื่อนมาจากสิบเดือนสิบนั่นบ่เป็นคอนเสิร์ตเดียวกันบ่
เพิ่นเพิ่นว่าให้ว่าสตรีมมิ่งนี่เด้
อ๋อสตรีมมิ่ง
เออบ่บ่ให้ว่าอันของไผเด้
สตรีมมิ่ง
เออเสียงอีสานสตรีมมิ่ง
สตรีมมิ่ง
คอนเสิร์ตคือกันนี่ล่ะ
เสียงอีสานสตรีมมิ่ง
บ่ได้ว่าเอามาจากวันที่สิบเดือนสิบเด้อืม
โอ้ ค่ะเพราะว่าตอนนี้เฮาเฮ็ดหลายคอนเทนต์
หลายคอนเทนต์
หลายคอนเทนต์
หลายงาน
ค่ะให้แฟนเพลงของเฮาผู้สนใจผู้ฮักเสียงอีสาน เป็นแฟนของพ่อมือพิณก็หลายเด้เอฟซีเพิ่น
แม่นหลายตัว อ่าสิมาบ่ก่อปีนี้
ก็มาอยู่เรื่อย
นี่เดี๋ยวมาอยู่หั่นมาอยู่เรื่อยๆมาอยู่เรื่อยๆตอน
เออวางสั่นได้ไหมเนาะเออมันต้องมีดิปีนี้พิณแคนบ่ให้ขาดปีนี้ อืมเสียงพิณเสียงแคนให้มีลำคือกันบ่ให้ขาดเสียงบ่ให้เปิดเอา
ให้มันเป็น อืม แม่น เป็นกลิ่นไอของอีสานบ้านเฮา
อืม แม่นครับ
เสียงพิณเสียงแคนก็คือจิตวิญญาณของคนอีสานได้ยินแล้วอยากฟ้อนโลดเด้
อย่างนี้อยากฟ้อน
เอาเอาคันได้ยินแล้วอยากฟ้อนลองเบิ่งกันน่ะพิณเดียวพิณแน่
อืมแล้วพิณ
ให้ลูกให้หลานเป็นฟังเป็นบุญหูเนาะหา
ฟังตัวพี่น้องเอ้ยเสียงแคนยังบ่สิ้นเสียงพิณยังฮี่หำเอกลักษณ์คารำมีหลายล้นอยู่อีสานเออโดยเฉพาะบอนบ้านเมืองอีสานเฮางามแสนเมืองเสียงแคนดอกคูณเมืองแห่งศิลปะวัฒนธรรมโอ้ยอ่อนซ้อนนี่พี่น้องเอ้ย
เออ มือพิณคู่ใจ รุ่นบุกเบิกของเสียงอีสาน
แม่น
คันบ่บุกก็บ่ได้เบิกไง
บ่ได้เบิด โอ้นายนายความนี่เด้อเนาะ
โอ้ยนาไปทางนี้แล้วเออโอ้ย
ๆลำเพิ่นกกขาแหล่ว่าที่ได้ยินว่า
เออลำเพื่อนกกขา
เออ
กกขาเขียวติ
เขียว เนี่ย
โอ้เออ
เป็นหยังแต่งแนวนี้ว่าซั่นเอ้าลำเพื่อนกกขาเขียว เป็นผับป้าออนไลน์เฮานำเด้อหาเด้อ
จ้า
เออ
มามาพี่น้องมาเอาบุญเอาท่าน
มาฟ้อนฟ้อนเป็นบ่นี่
เอากับฟ้อนซะเดี๋ยว
บ่ได้ฟ้อนตายจักเที่ย
ว่ามันซักเลยนี่
เออโอ้ ยอ่อนซ้อนเสียงพิณเสียงแคน กดติดตามให้ได้เด้อพี่น้องซ่องพ่อใหญ่หลอดปีกไก่ Official ของยายหาซ่องใดก็ล่ะ
ยายหาพระสถาน Official มามาแห้งแท้ส่องปีกไก่แม่คือขวดขวดโลดแท้ มือสองมือ
ว่าบ่ได้ว่าบ่ได้เฮ็ดเจ้าของเจ้าของเขาเจ้าของเขาแรงอะ ได้ยินแล้วอยากฟ้อนโลดเห็นบ่พิณ
โอ้ยน้อนางเนี่ยมดูเดือนพี่ชายเตือนใจย่ำมากคือเด่นแต่คำเคยบัมเคยเอ่ยไปเคยหักน้องสองเบาต่อกันขึ้นหนึ่งนั้นเดือนเด่นสดใสนวลละไม่ในตาไปส่องมาแย่งปืนจำคืนนั้นได้หรือเปล่าพี่บอกรักเจ้าจนชั่วชีวาแสนรักแสนห่วงน้องยาสน้อยบ้านนาคนที่ชื่อเดือนเตือนใจอ้ายย้ำเดือนไงเด่นก็เด่นใจจีมีน้องอยู่เคียงเห็นนกเอียงเคียงคู่จูจีดูก็มีความสุขอยู่บนตาลต้นต้นโตไอ้แสนไอ้เอียงอ้อยใจค่อยแต่น้องคนนั้นชื่อเดือนมีเดือนไม่มีน้องอยู่ก็เหมือนกับหมูไม่มีบ่อนคุม
เออ
หัวใจมันเต้นตามตูมทุกวันนอนกุ้มเคยหาแต่เดือนวันปีเกินพี่คอยเดือนคือเก่าไปใจโศกเศร้าคอยเจ้าบ่จาง ฟองฟางสองเราเคยนั่งเมื่อรักก่อนฟังเสียหลังนั่งพิง พระเอกเขาบอกรักจริงทำไมน้องนิ่งไม่มีแหนมอายสายตาน้องมองใจอ่อนอ้อยตาจะหวานจะอ่อยพี่ชายมอยห่วงหาจากสัวตาพานพบไพ่รุ่นคอให้บุญสุนทานจองดึงเดือนเจ้าเหงาใจท้อทนล่อไว้วันใจกระสันโศกเศร้าน้ำเจ้ายังเกินนั่งสะอื้นกอดคอเหงาไว้หัวใจร้อยนำเดือนก็เหมือนดังที่คนบ้าเมื่อดังที่คนบ้า โอ้ยล่ำจบแล้วไปทะล่อมพา
โอ้ยม่วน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 
จ้า
เอาเว้ากับพี่น้องทางบ้านเฮาก่อน
จักโมงแล้วบุนี่
หกโมงสิบ
หกโมงสิบเออจักหน่อยก่อนอีกจักหานาทีถึงย่างไป
อืม
โอ้ยมาหลาย
ยายหาฟ้าสถาน
จ้าเหอะ
แฟนเพลง เอฟ ซี
ว่าจังไหนแม่
เพิ่นว่าแม่นอีหลีติยายหาสิอยู่นำแม่ยายนกน้อย
เอ่อพศเจ็ดสิบพุ่นล่ะพี่น้อง
ฮะ
พศเจ็ดสิบ
สิอยู่หรือสิหนี <laughs> ฮะ
เอออยู่ฮอดพุ่นล่ะ
โอ้
เออมาปีนี้ล่ะปีสิมานี่ล่ะออกได้บ่ได้พ่อข่อยมื้อนั้น
แน่นอน
อืมมื้อใดข่อยมาเห็นข่อยมื้อใดข่อยบ่ได้มาก็แสดงว่าบ่เห็นข่อย
อืม บ่มาสิไปไส
บ่มาสิไปไส
อืม
บ่ได้ไปไสแม่
คันบ่ไปอยู่นำแม่ยายยง
บ่ไปบ่ไป
บ่ไป
อืมมาเสียงอีสานอย่างเดียววงบ่ห่างสิบ่หนีพะนะ
บ่ไป ค่ะ อันพี่น้องเอ้ย
<coughs> หลานว่า หลานว่าได้พวกนี่
ดียายหาเป็นผู้ มากด้วยความสามารถ หลากหลายสำหรับคนหนุ่มคนรุ่นใหม่อันนี้
จ้า
บ่แม่นอวยกันเด้
ให้เพิ่นย่องซะแม่เฮาอย่าย่องกันเถาะ
ค่ะ ให้กูย่องมึงแน่ <laughs> ไอ้แม่ย่องแน่พินย่องอีหลี
เออ เออให้เพิ่นย่องเฮาซะ
เพราะว่าผู้นี้ไฟหลายแห้งไฟหลายไฟหลายก็เลยว่าให้มึงมีไฟในการแสดงเด้อมีไฟในการต่อยอดบ่แม่นไฟอูดแม่เลย
จ้า บ่ตัวไฟ
<laughs> มันไฟอูดแม่อูดพ่อเด้ว่าซั่น
ไฟสร้างตัว
ไฟสร้างไฟสร้างแม่นอีหลีค่ะฝากยายหาฟ้าสถานมาเป็นตัวแทนของยายยงค่ะ
ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ บ่แทนเราดอก
เป็นตัวแทนอีหลี
เอ้
เป็นตัวแทนอีหลีเป็นเงาของเพิ่นอีหลีค่ะพี่น้องแฟนเพลงเพิ่น
บ่ถึงยายหาอนุญาตนิดนึงแม่
เว้าเว้าเว้าพิน
ตอนที่ออกจากเสียงอีสานช่วงนั้นเนาะวิกฤตชีวิตคือแม่บ้านผมเพิ่นตายหนีจากว่าซั่นออกไปบัดนี้ทางนี้ผมไปเห็นเพิ่นเล่นยายหานี่ผมเลยว่าบักหลามันคือคักแท้มึงบ่ไปอยู่กับแม่จนได้เว้า
อืม อืม อืม
คันแม่นตัวไปอยู่นี่บ่แน่แล้วจักไปเป็นไผแล้วก็ยายจื้นบ้านนา
เออตั้งแต่พุ่น
เว้าให้กำลังใจเพิ่น
แต่โดนได้แม่หลายปี
แล้วละมาดิบัด
เออ
สี่ห้าปีขึ้นหลัง
โอ้โหคุณไปเตะตั้งแต่ออก
อืม
หกหนึ่งหกสองนี่งานจารย์ประมิตรก็หลายอาจารย์ได้หากันได้ไปไปพ้อกันเรื่อย
ค่ะ เออ
อืม
อันนั้นเฮาก็เฮาบ่แม่นว่าเฮาประมาทศาสตร์คุณไผเนาะพินเนาะ
แม่น
ที่ที่พ่อพินเว้านี่ก็เว้าถูกเพราะว่าในการสร้างงานมันเป็นการร่วมพลังผู้นี้เก่งจังหนึ่งผู้นี้ก็เก่งทางหนึ่งยายหาก็เก่ง
หนึ่งคนหนึ่งคะแนนเสียงหนึ่งคนคือหนึ่งคะแนนเสียง
อืม
หนึ่งคนคือหนึ่งความคิดแม่คือผู้เดียวบ่ได้เด้เฮ็ดหยัง
บัดนี้คันหามีแฟนเพลงผู้ใดกำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้
จ้า
ค่ะกำลังเบิ่งยายหา
จ้า
แล้วก็พ่อพินเว้ากันโอ้ยอันนี้คันเพิ่นคิดเนาะคือแทนเพิ่นซะก่อน
เออๆเออๆ
เฮ้ยซ้ำยายหานี่บ่กูเจ๋งกว่านั้นอีกเซิร์น
เออ เออ เออ
เซิร์นมาสมัคร
เออมาเลย
มาเลยมาปะทะยายหาเลย
แต่ว่าอย่าหาคิดเอาความนี้ได้แม่
ว่า
ใหญ่นี่เล่นมาจนว่าใหญ่ส่ำนี้นี่
อืม
ว่าโตกระดะเขาก็แฮ่งกระด้อ
อืม
ว่าโตจ้อกอเขาก็แฮ่งง้อยโพนก็เลยบ่ว่าเจ้าของมันต้องมีผู้เก่งกว่าเรา
อันนี้เฮาก็บ่ได้ว่าเจ้าของแต่ว่าคันผู้ใดว่าข่อย
เออ คันผู้ใดว่าจั่งซั้น
คันผู้ใดคิดจังซั่นว่าจังซั่น
เออ
ข่อยคักกว่ายายหาข่อยสิไปต่อยอดสร้างเสียงอีสานซอยแม่ยายนกข่อย
เออ มามาลองเบิ่ง
แม่นให้มา
เออ
ค่ะให้มาก็ติดต่อมาทางพ่อพินนี่ก็ได้ทางแม่ยายนก่ทางยายหาก็ได้เพราะว่าหยัง
แม แม่นผู้ใดสิมา เพิ่นรับไว้เบิดพี่น้องอืม
อืมคันสิว่าเก่งแต่ยายหาคันทีมบ่แข็งแรงบ่ซอยกันคันเฮ็ด
ผู้ใด บ่แม่น บ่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 ได้
เฮ็ดใส่กันนี่ว่ามึงว่ามึงเก่งติกูสิบ่ซอยมึงก่อนนะนี่กูสิบ่ต่อยอดให้มึงนี่
เออ แล้วเลยแหล้ว
นี่ก็ไปบ่ได้
ไปบ่ได้มันต้อง
ก็ไปบ่ได้ไปบ่รอด
มันต้องเป็นหนึ่งเดียวเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะจังซั่น
คันซั้นสิว่าวงเด้อเนาะ
ก็วง
เออ
นี่นี่รับงานได้แล้วเด้นี่สามคน <laughs> รับงานได้แล้วเด้พี่น้องเป็นผ้าป่าออนไลน์
มันจั่งบ่เปลือง เออแม่นๆๆ
แม่นเฮาจังบ่ได้จ่ายหลายเนาะหา
เออ
<laughs> เออค่ะ
ข้อยก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะแม่แต่ตอนข้อยอยู่พู้นก็ได้นี่ล่ะมันค่าโควิดยกเลิกนี่ล่ะข้อยก็เลยบ่ได้ไป
อืมก็เลยมาหาเจ้า
เออมาเลยมาหาเจ้า
อืม
น้ำท่วมบ่อยู่
น้ำบ่ท่วมเดะพ่อ
ติ
ท่วมแต่ซุมอยู่เลาะแก่งเลาะหยังท่วม
เอาบ่แม่นทางบ้านต้น
บ่บ่บ้านผมมันจ๋าพุ่นเนาะ
ถามข่าวกันแล้วได้
ติ
อืม
บัดนี้
บ่พ้อกันโดนเนาะ
ไปมาแต่ทางมาแต่ทางพุ่นนี่
ถามอ๋อรู้จักกัน ยายหานี่ก็เพิ่นก็ดีดพิณเดี่ยวพิณเก่งเนาะเก่ง
เก่งครับเก่งกว่าพ่อพี่อีก
เป่า
บ่
บ่
เก่งเบิดเพิ่นนี่
ล่ะ ผมก็
โอ้เพิ่นเป็นคนรุ่นใหม่เพิ่นเก่งกว่าเจ้าติพิณ
เก่งตัวทุกอย่างครับ
ครูพักลักจำเนาะ
อืม
<coughs> อยากเรียนพิณนี่ได้ยินเสียงพิณตลกชุดที่หนึ่งของเสียงอีสานลำเซิงไปลำเซิงให้ผู้เฒ่าซุ่มร้องสารฟันซุ่มร้องสารฟันฟ้อนแม่นมาเฮ็ดดีแท้ป๊าดเสียงพิณมาได้ยินขึ้นนี่
ฟ้อน เออเออ ป๊าด
ออนซอนหลาย
อันอันนี้อยากเรียนด้วยตัวเจ้าของเองซะก่อน
อยากเรียนด้วยตัวเจ้าของเอง ขี่รถมาจากบ้านมาฮอดบ้านหม้องเรียนบ้านเสไก่จากบ้านหนองพุดมาบ้านเสไก่ประมาณห้ากิโลหกกิโลขี่จักรยานมานอนนำเพิ่น หม้องผู้สอนพิณน่ะ
อืม
กลองยาวน่ะ
อืม อืม
แล้วมันก็ไปดีดเฮียงเฮียงกับกับเพิ่นเลยเอาไปมาก็ปล่อยเลยบาด
แต่พอดีดพิณกลองยาวม่วนเนาะเพราะพิณนี่บ่ได้เคยดีดเดะมีแต่มาดีดอยู่วงเสียงอีสานเราเสร็จแล้วก็
ดีดดีดยางทำแหมแม่
ไป ดีดจำเป็น
เออดีดยางเด้ดีดพิณนี่
หาพิณบ่ได้ก็ไปช่วยเพิ่น
นี่แหละจังว่ายายหาเป็นคนเก่ง เป็นคนหนุ่มที่เก่ง
นุ่มบ่แม่
หนุ่มอยู่หนุ่มหนุ่มมากหลาก
ความ
หลากหลาย
ออนซอน
ความมุ่งมั่นครับพิเศษคือความมุ่งมั่น
มากมายด้วยความสามารถ แม่นอยู่พิน
เขามีความมุ่งมั่นมีความพากเพียรจริงๆ
เพราะว่า <clears throat> แม่สิเว้ากับนักแสดงของเราตลอดว่า อย่างตลกเนาะ อันนี้ก็เอิ้นว่าให้ให้ความรู้กับลูกๆว่า ลูกจ๋า เราเล่นตลกอ่ะ คุณ อย่าเล่นตลกหน้าเดียว หมายความว่าหยังหมายความว่า บางคน ก็อยากแต่งสวย
อืม
เอออยากแต่งหล่อ แต่คันสิให้แต่งผู้ให้ฮ้ายคือยายหาเนี่ย บ่แต่ง
เราต้องให้มันมีหลายรสชาติตัวแม่หล่อก็แต่ง
แม่น อืม
ผู้หญิงก็แต่งผู้ชายก็แต่งแต่งจนมันเบิดแนวแต่งพู้นล่ะพู้น
อืม อืมยายหานี่เฮ็ดซุอย่างพิน
อ้าวคือจั่งซั้น
นี่เฮ็ดซุอย่างค่ะเพิ่นจั่งค่อย
มัน
สิเป็นยายหา ดาวค้างฟ้า
<coughs> บ่บ่ค้างดอก
<laughs> เอาเอาบ่ค้างติเอาฟ้าสะท้านนี่แหล้วเนาะ
บ่ค้างฮ้อนแดด เอาฟ้าท่านมัน
เออยายหาฟ้าสะท้านฝากไว้เนาะพี่น้องเด้
มันจังดังแรง ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้
อดาวเสียงอีสานค่ะนี่ก็ดาวเสียงอีสาน
อ
แล้วก็
ดาวบ่ทันไถดอกช่วงนี้
บ่ว่าจะเฝ้าไทยกูหลาย
เออบ่ทันไถ
<laughs> เป็นดาวงามๆสักวันจะเป็นดาวไทย
ออกวง ออกวงได้ก่อนจั่งสิไถ
เออจ้าใกล้สิออกวงแล้ว
เออ
ใกล้สิออกวงแล้ว
ได้ออกบ่น้อ สิได้ออกบ่น้อ
ได้ออก ส่งสัญญาณอยู่สัญญาณดีๆส่งมาอยู่แม่น
สิแม่นบ่แม่ เราเปิดก่อนหมู่โลดวงอะ
ค่ะสัญญาณส่งสัญญาณมาแล้วเป็นสัญญาณดีๆนะคะ
อืม จ้า
ค่ะติดต่อมาที่เพจเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรหรือคันหากว่าสนใจ อยากทำบุญออนไลน์ผ้าป่าออนไลน์กฐินออนไลน์จ้างเสียงอีสานของเฮาให้ขายบัตรให้
แม่น
บอกบุญ
บอกบุญ
ค่ะบอกบุญซอยกันแล้วก็ต่อยอดบุญค่ะ
ซุมื้อนี้มันหูกว้างตาไกล
แม่นเป็นยุคของออนไลน์เนาะ
อืม ยุคของออนไลน์
ค่ะเป็นยุคของออนไลน์
เราต้องยอมรับต้องปรับตัวหมอลำนี่ปรับตัวไวเด้พี่น้องข้อยสิคิดว่าหมอลำสิมาขายบัตรออนไลน์ไวปานนี้ผู้ใดก็เฮ็ดโอ้เฮ็ดเบิดบัดนี้
อืม เออเฮา
มีสามสี่คนก็เฮ็ดได้
เฮาต้องอยู่ให้ได้
เราต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็น
ค่ะอยู่กับอยู่กับยุคโควิดยุคเศรษฐกิจอ่าตกสะเก็ดเฮาต้องอยู่ให้ได้ค่ะแม้นโควิดบ่หนี
แม่น
แต่เราต้องปรับตัว
นี่ปรับตัว
ให้อยู่ให้ได้นะคะ เราต้องสู้และก้าวไปบ่ถิ่มกันเฮาบ่ถิ่มกันเนาะหาเนาะ
จ้า อ่า
ค่ะเนาะพ่อพี่เนาะ
ครับแม่
เอาซั่นล่ะแม่ให้แม่ต่อเด้อบัดนี้
ค่ะขอบค่ะ จ้า
ไปเด้อบัดนี้คิวหลายช่วงนี้มันคิวหลาย
จ้า สาธุโอ้ยงานหลายงานหลายไปแต่ได้เงินหลายเนาะล่ะ
บ่งานซอยงานซอย
<laughs> โอ้ตีเออเออขันงานซอยจะเฝ้าเอิ้นเอาแม่เด้อ
อืมงานซอยเหรอ งานงานเพียส่วนร่วมดอกแม่ เอาอยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคนข้าน้อยพี่น้อง
จ้า
ฝากพี่น้องทางช่องปีกไก่
Official
Official
Official เนาะพี่น้องเนาะ
เออปีกไก่ Official ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพ่อกันครับ เอามาเสละอ้ายบัดนี้
เอาไว้ก่อน